ผมเอง เอ็กซ์ แอล วันนี้ผมจะมาบอกว่าใน Super Sus อ่ะ ในเกม Super Sus อ่ะ ผมมี พวกคุณสามารถ add เพื่อนผมได้แค่ สี่สิบแปด คนสุดท้ายเท่านั้น เพราะฉะนั้น รีบมาขอผมเป็นเพื่อนได้เลย เนี่ยผมตัวแบบเนี้ย เออ แฟนคลับ ใครอ่ะ อ๋อ ไลค์ให้อีกหนึ่ง นี่
สวัสดีครับ
ผมทิ้งเสียงไว้ให้ นะครับ มา เขาก็สามารถแชทกันได้นะครับ เพราะฉะนั้น คุณสามารถชวนผมเป็นไปชวนเป็นเพื่อนก็ได้ ชวนผมไปเล่นก็ได้ครับ จะทำกิจกรรมด้วยร่วมกันก็ได้ครับ อืม วันนี้ผมจะเล่นตัวอะไรดี ช่างแม่งผมจะเล่น map map ซ่อนแอบนะครับนี่ เกมล่าผี เราก็อยากเล่นนะครับเพื่อนสนุกนะครับ ไงวะ มา ต่อไปเราจะไปแมตช์ต่อไปเลย มา เราจะไปแมตช์ที่อะไรดี ไหนนะ นี่ใครอยากขอชื่อผมหน่อยนี่ชื่อผม นี่มีคนกดไลค์ให้ผม หนึ่งร้อยยี่สิบสามไลค์โอ้สวัสดี ผมเป็นแบ็คแจ็ค อยกระทง ลอยกระไม่ใช่วันลอยกระทง แจ๊ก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  โอ้โหใส่แบบสีฟ้าซะด้วย ผมยังฆ่าไม่ได้ ผม ผมมี quest ด้านล่างนะ ฆาตกรบ้าอะไรว่ามี quest ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอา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  เอาว่าเอ้าฆาตกรธรรมดาอีก ธรรมดาธรรมดาธรรมดา เอามาเอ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 าสวาเฟ สวาเฟ
ทุกคนครับผมผมเป็นโจ๊กเกอร์ครับ ไม่ครูเด็กเรื่อง
ได้ยินแต่เรามีเสื้อสวย
ก็คือเวลา
ได้ยินข่าวลือที่รู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ นี่มัน
นี่เป็นรายชื่อของเกะนินที่คาคาชิดูแล ทั้งที่สอบผ่านและไม่ผ่าน
ขอดูหน่อยนะครับ
อืมเออ เสียเป็นอะไรอะ มันเดินการ์ตูนเอา ไม่ใส่สูตรเหรอ ผมต้องเป็นเออกัปตัน ผมเข้า quest เสร็จเมื่อไหร่จะรู้ตัวอีบัตเตอร์ทันที ผมอยากไม่พูดอีบัตเตอร์เพราะมันมีอันนี้อยู่ ก็มันฆ่าผมดิ ที่มันมีถือเต่าโจรเต่าเมื่อกี้แอบ
สี สี ก็เหรอทำไมเงินขโมยสี ก็เหรอนะ อยากฆ่าสีม่วงก็ฆ่าโลด ฆ่าไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงสีเหลืองก็รู้อยู่ดี ส่งมันมาแล้ว ไม่น่ารักอ่ะ น่ารักมาก
ทางแยก
โอ๊ยนี่มันสุดท้าย
ห้องสี่สาม
โอ๊ยอย่าว่าน้องขี้ดื้อสิอีก เป็นหมอ
Genius น้ำตาลพระ คอยบอก มาเป็น โอ้ยเหี้ย ไหน I C I
ไม่ใช่ภาพลวงตา แต่เป็นตัวจริงหมดเลยเป็นเรื่องจริงๆ
ตาย ตายอย่างเดียวครับ ตอนนี้อาชีพพิเศษนั้นได้ตายหมดแล้ว อาชีพพิเศษนั้นมีสี่นะครับพี่น้อง รปภ นะ
แดง
โอ้ไอ้แจ็ค
ไปแจ็คตายเอง
โซมอนีมานาโลอาเจโน กะโซมาลา ทำไม ก็มีนะโซมามาอา แค่นี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแค่นี้ งั้นก็ลาก่อนนะครับ บ๊ายบาย